ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์
วันนี้อยู่แถวโกดังร่มเกล้านะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้ยังไงก็ต้องม้วนตอนนี้เป็นรถเปล่านะ เดี๋ยวเราม้วนตรงไหนว่างๆก็ม้วนได้เลย ก็วันนี้ก็เด็กๆไปโรงเรียนนะครับ ก็คลิป ก็จะต้องถ่ายเอง เดี๋ยวประมาณนี้ตอนนี้ลงตรงเนี้ยลงเราเสร็จแล้ว ขอถอยนิดนึงนะครับเพราะติดรถคันหน้า สำหรับ น้องๆนะครับเด็กๆนะครับ ก็ดูเพื่อความบันเทิงศึกษาไว้ก็ไม่เสียหายสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามา จะอยู่ในวงการแบบนี้นะครับ คลิปสุริยาพาทุกหลายๆคลิปก็ถือว่ามี ประโยชน์นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ ตัวนี้เป็นในโกดังนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ เป็นซอยตันว่างั้นเถอะนะครับ อย่างเพื่อนๆเห็น มองในภาพอาจจะกว้างจริงๆไม่ค่อยกว้างนะ แต่ การกลับรถ มันเป็นเรื่องปกติมากสำหรับคนที่เข้ามากลับนะ ตอนผมมาขับใหม่ๆผมไม่กล้านะ ผมไม่กล้า ผมกลัวเขาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวยางเสียนะครับ เดี๋ยวผมขอ เอาชิดไปทางนี้นะครับ ผมขอชิดไปทางนี้ม้วนทางนี้ดีกว่า การม้วนมากๆนะครับ ท้ายนะครับ การม้วนมากๆท้ายเนี่ย มันอาจดันถอยหลังได้นะครับ การม้วนมากท้ายอาจดันถอยหลังเอ้าคันนั้นรอเราด้วยว่ะ ท้ายอาจดันถอยหลังได้นะครับ ประมาณนี้ เนาะอย่าเพิ่งพูดจริงๆมันก็ทำได้ในทีเดียวเลยนะ เราต้องเอาให้มันพอดีนะมันจะไม่ถอยหลังนะครับ เนี่ยประมาณนี้มันจะไม่ถอยหลัง ประมาณนี้ประมาณพื้นที่เขากำลังพอดีแล้วได้มันจะไม่แบบมันจะไม่ถอยหลังนะ อ๋อพี่คันนี้แกมารอลงต่อผมเนี่ยผมก็ไม่รู้ ถ้ารู้ขอถ่ายแกนะ ก็ นะครับ ก็ประมาณนี้นะถ้าใครชอบอะเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับสุริยาพาทุกวันนี้ก็พามาม้วนในโกดังหรือกลับรถนะครับ ในโกดัง ไปไหนก็ถ่ายให้เพื่อนๆชมทำอะไรก็พยายามลง ให้เพื่อนๆชมคลิปนี้ก็พา มาดูการกลับรถในโกดังถ้าเป็น พวกพี่ๆหกล้อเพื่อนๆเชื่อไหมว่าในลักษณะเมื่อกี้บางทีต้องมีโยกสัก2 ครั้งนะ เพราะว่าบางคนเขาถามนะครับว่าเอาพี่ทำไมรถพี่ยาวพี่ม้วนทีเดียวหรือกลับรถทีเดียวล่ะทำไม6 ล้อ10 ล้อมันต้อง2 รอบล่ะก็คืออธิบายอย่างนี้ครับระหว่างล้อหน้าอันนี้ไม่รวมหางนะเฉพาะหัวนะระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังอย่างเงี้ย ช่วงมันยิ่งห่างมันยิ่งต้องใช้วงเยอะเนี่ยช่วงเนี้ย อย่างเทรลเลอร์ช่วงตัวเนี้ยมันสั้นครับมันอยู่ใกล้กันมันก็เลยเหมือนรถสั้นนะครับส่วนตัวหาง มันวนตามอยู่แล้วครับมันสามารถอยู่กับที่ม้วนได้ยิ่งถ้าเป็นแม่ลูกนะวิ่งตามเหมือนรถ2 คันนะ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสุริยาบรรทุกไปที่ไหนยังไงก็กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง ไว้เลย เดี๋ยวก็ชอบไลค์ใช่แชร์อยากรู้ภาษาเขมรกด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ขอสอนภาษา อีสานใต้ไม่ได้สอนมาหลายต่อหลายคลิปแล้วนะครับ นิดนึงนะครับสำหรับพี่ๆที่มาชมแล้วมีคนเขาคอมเมนต์ด่าผมว่าเรื่อง ตั้งชื่อปกหรืออะไร ตั้งผิดนะครับก็ขอบอกนะตรงนี้เลยคือผมเรียนจบแค่ป.6 บางทีผมพิมพ์หนังสือ ไม่ถูกก็กราบขออภัยด้วยนะครับขอสอนภาษาอีสานใต้ หมาเนี่ยเขาเรียกว่า จะเกนะครับหมาหรือสุนัขเนี่ยเขาเรียกว่า จะเก เมื่อจะเกปากหมานะครับเมื่อจะเก ปากหมานะครับ เมื่อจะเกปากหมานะครับไว้หยอกกันเล่นนะครับอย่าไปด่าใครนะเจอกันคลิปหน้าสุริยาพันทุกสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่เราจะเลี้ยวก็ติดรถปูน <laughs> ก็ต้องเลี้ยว ฝั่งนี้ไม่มีรถนะรอฝั่งนี้โล่งแล้วฝั่งโน้นค่อยดูทีหลัง
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย